พูดถึงเรื่องของสิทธิความคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถค่ะอันดับแรกนะ
อืม
ทำความเข้าใจก่อนว่าทำไมเราจะต้องทำพรบคะ
ครับคือตัวพรบนี้คือเป็นกฎหมายอย่างหนึ่งนะครับคือพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับ
ค่ะ
เหตุ
ค่ะ
ผลที่ประเทศไทยเรามีกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาบังคับใช้เนี่ยเพราะเนื่องจากว่า สถิติการเกิดอุบัติเหตุการเสียชีวิตการบาดเจ็บของประชาชนหรือว่าของบุคคลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในประเทศไทยของเราเนี่ยค่อนข้างสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นตัวกฎหมายฉบับนี้ก็มีเจตนารมณ์ในการที่จะให้มีหลักประกันนะครับและให้มีหลักประกันในการให้การคุ้มครองต่อการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตของบุคคล นะฮะกฎหมายฉบับนี้ก็เลยกำหนดให้นะฮะกำหนดให้เจ้าของรถเนี่ยนะฮะที่มีฐานะทางการเงินซื้อรถมาใช้แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
จะต้องมีความรับผิดชอบนะฮะจะต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมคือกำหนดให้เจ้าของรถทุกคันที่เอา ครอบครองรถอยู่เป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์รถเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
จะต้องทำประกันภัยตามพรบฉบับนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
หากฝ่าฝืนเนี่ยนะครับก็จะมีบทลงโทษนะฮะตามกฎหมายฉบับนี้ก็คือกำหนดเอาไว้ว่ากรณีที่บุคคลเจ้าของรถเนี่ยไม่ทำประกันภัยเนี่ยนะครับ มีบทลงโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาท นะครับแล้วก็กฎหมายก็ยังเขียนต่อว่าและห้ามมิให้บุคคลใดก็ตามนะครับนำรถที่ไม่มีประกันภัยตามพรบเนี่ยมาใช้ถ้าหากฝ่าฝืนเนี่ยก็ถูกลงโทษอีกปรับไม่เกินอีก
ค่ะ
10,000 บาท
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
เรียกได้ว่าการทำประกันภัยพรบเนี่ยเหมือนเป็นภาคบังคับแต่ว่าการทำประกันภัยอย่างอื่นเป็นภาคสมัครใจอย่างนี้ได้ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ในการประกันภัยรถยนต์ในประเทศไทยเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะฮะส่วนแรกคือเป็นการประกันภัยตามที่กฎหมายกำหนดตามที่เราพูดคุยกันมาเนี้ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเจตนาของกฎหมายฉบับนี้ให้มีหลักประกันตัวหนึ่งแหละนะฮะ จะไม่เหมือนกับประกันภัยภาคสมัครใจนะฮะถ้าภาคสมัครใจเนี่ยบอกอยู่แล้วชื่อบอกว่าเป็นเรื่องความสมัครใจ
ค่ะ
ค่ะ
ทำก็ได้ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ไม่มีบทลงโทษ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นประกันภัยภาคบังคับเนี่ยไม่ทำเนี่ยมีความผิดตามกฎหมายเลย นะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็การประกันภัยตามพรบเนี่ยนะครับจะไม่แต่ความแตกต่างไม่เหมือนกับประกันภาคสมัครใจอีกประเด็นหนึ่งก็คืออัตราค่าเบี้ยประกันภัย จำนวนเงินความคุ้มครองเนี่ยครับเป็นหน่วยงานของรัฐประกาศและกำหนด
ค่ะ
นะจะไม่เหมือนประกันภาคสมัครใจคุณอยากคุ้มครองมากคุณก็จ่ายเบี้ยสูงหน่อย
อืม
ค่ะ
นะคุ้มครองน้อยก็จ่ายเบี้ยน้อยนะครับแต่ตัวพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถเนี่ยกำหนดเอาไว้เลยว่ารถจักรยานยนต์ขนาดกี่ซีซีต้องจ่ายอัตราเบี้ยเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
รถยนต์รถยนต์รถบรรทุกรถโดยสารอะไรต่างๆนะครับจะมาแบ่งประเภทของรถแต่ละประเภทเลย นะครับแล้วก็มีประกาศแจ้งให้ประชาชนทั่วไปรับทราบผ่านทางเว็บไซต์ทั่วไปเลยครับอัตราเบี้ยเท่าไหร่ต้องจ่ายเท่านั้นนะครับอันนี้จะเป็นตัว
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นแรกที่บอกว่าทำไมเราต้องทำพรบเพราะเนื่องจากเป็นกฎหมายนั่นเองครับ
ค่ะ
ค่ะเอ๊ะแล้วในเรื่องของสิทธิความคุ้มครองล่ะคะตัวประกันภัยพรบภาคที่เราบังคับเนี่ยกฎหมายบังคับว่าต้องทำเนี่ยถ้าเกิดว่าผู้ประสบภัยเกิดเหตุนะคะขึ้นเนี่ย จะได้มีสิทธิคุ้มครองอะไรบ้างคะ
ครับความคุ้มครองที่กำหนดเอาไว้ในตัวพรบฉบับนี้นะครับก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะคือกรณีบาดเจ็บแก่ร่างกายหรืออนามัย นะครับแล้วก็อีกกรณีนึงคือกรณีการเสียชีวิตนะการเสียชีวิตหรือการต้องทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงนะครับคือจะแบ่งความรุนแรงของอาการบาดเจ็บของร่างกายของผู้ประสบภัยที่ได้รับความคุ้มครองนะครับจะกำหนดเอาไว้เลยครับว่ากรณีที่เกิดบาดเจ็บแก่ร่างกายนะบาดเจ็บแก่ร่างกายเนี่ยกรมธรรม์ประกันภัยที่มีการเอาประกันภัยไว้เมื่อสักครู่นะครับที่เราบอกว่าบังคับให้เจ้าของรถที่ต้องทำประกันภัยเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
กฎหมายยังบังคับต่ออีกนะครับว่ากำหนดให้บริษัทประกันภัยเนี่ยต้องรับประกันภัยรถด้วย
ค่ะ
ถ้าบริษัทประกันภัยไหนไม่รับประกันภัยรถนะฮะเฉพาะบริษัทประกันวินาศภัยนะครับไม่รับประกันภัยรถนี่มีบทลงโทษนะฮะตั้งแต่ 50,000 ถึง
ค่ะ
250,000 บาทถูกปรับมากกว่า แล้วก็ความคุ้มครองก็ต้องเป็นไปตามที่นายทะเบียนประกาศและกำหนดนะครับเพราะฉะนั้นนายทะเบียนประกาศและกำหนดตั้งแต่ปี
ค่ะ
2563 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับกำหนดไว้กรณีถ้าเกิดกรณีบาดเจ็บแก่ร่างกายนะฮะก็คือไม่ถึงขนาดสูญเสียอวัยวะบาดเจ็บอย่างเดียวนะครับ กรมธรรม์เนี่ยจะให้การคุ้มครองไม่เกิน 80,000 บาทต่อราย นะครับแต่ถ้าเกิดกรณีการบาดเจ็บนั้นเนี่ยเขาสูญเสียอวัยวะด้วยสูญเสียอวัยวะเช่นนิ้วขาดนะฮะขาดหนึ่งนิ้วไม่ว่าจะเป็นนิ้วมือหรือนิ้วเท้าแล้วแต่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เกินกว่าหนึ่งข้อเนี่ยประกันภัยต้องจ่าย 250,000 โทษทีต้องจ่าย
ค่ะ
200,000 บาทครับนะฮะแต่ถ้าเกิดกรณีการสูญเสียว่านั้นเนี่ยไม่ใช่นิ้วนะครับเป็นมือเป็นเท้าเป็นตาอวัยวะหนึ่งข้างนะข้างหนึ่งข้างใดนะครับประกันภัยต้องจ่ายเลย 250,000
อืม
นะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดกรณีที่ ต้องทุพพลภาพนะ ทุพพลภาพอย่างถาวรเลยสิ้นเชิงเลยนะครับนอนเป็นผักและนะไม่สามารถทำงานใดๆได้อย่างสิ้นเชิงถาวรตลอดไปแล้วนะครับอันนี้ประกันภัยต้องจ่าย
ค่ะ
500,000 บาท
อืม
นะฮะเท่ากับจำนวนกรณีการเสียชีวิตก็คือเสียชีวิตก็
ค่ะ
500,000 บาท นะฮะเหตุที่กฎนายทะเบียนประกาศกำหนดไว้อย่างนี้เพราะเนื่องจากว่า
ค่ะ
ให้ประกันภัยเองเนี่ยพิจารณาได้โดยง่ายแล้วก็ต้องเยียวยาด้วยความรวดเร็วเพราะว่าตัวพรบฉบับนี้กำหนดเอาไว้นะครับเมื่อผู้ประสบภัยได้รับความเสียหายต่อชีวิตร่างกายอนามัยแล้วเนี่ยเมื่อยื่นคำร้องขอรับจากบริษัทประกันภัยเอกสารครบถ้วนแล้วเนี่ยต้องจ่ายภายใน7วัน
ค่ะ
ค่ะ
ครับคือให้มีการจ่ายเนี่ยด้วยความรวดเร็วอันนี้เป็นเจตนารมณ์ของกฎหมายที่จะให้การเยียวยากับผู้ประสบภัยด้วยความรวดเร็วความเสียหายระดับไหนจำนวนเท่าไหร่ก็มีความชัดเจนก็จ่ายเลยครับอันนี้จะทำให้ประชาชนหรือว่าผู้เสียหายได้รับการคุ้มครอง ตามพรบฉบับนี้ด้วยความรวดเร็วนั่นเองครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิด
แต่ว่าจะมี
ค่ะเชิญเลยค่ะเชิญต่อเลยค่ะ
ครับแต่ว่าจะมี นิดหนึ่งตรงที่ว่า จำนวนความคุ้มครองที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับจะไม่ได้ครอบคลุมไปถึงตัวผู้ขับขี่ที่กระทำโดยประมาท
อืม
นะครับ
ค่ะ
เพราะว่ากฎหมายเนี่ยเขาไม่ต้องการไปส่งเสริมให้ผู้กระทำความผิดเนี่ยได้รับสิทธิ์เหมือนผู้ถูกกระทำนะครับก็เลยจำกัดสิทธิ์ของผู้ขับขี่ไว้ว่าถ้าคุณเป็นฝ่ายผิดนะ
ค่ะ
คุณจะได้รับการคุ้มครองเพียงค่ารักษาพยาบาลอย่างเดียวเนี่ยไม่เกิน 30,000 บาทเห็นไหมฮะจะแตกต่างกับผู้ถูกกระทำผู้ถูกกระทำเนี่ยจะคุ้มครองถึง
ค่ะ
30,000 แต่ผู้ขับขี่เนี่ยจะได้รับความคุ้มครองกรณีบาดเจ็บร่างกายเนี่ยไม่เกิน 30,000 หรือกรณีสูญเสียอวัยวะหรือเสียชีวิตหรือทรภาพอย่างถาวรสิ้นเชิงผู้ขับขี่จะได้รับการคุ้มครองเพียง
ค่ะ
35,000 บาท
อืม
อันนี้คือความแตกต่างนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเอ๊ะทำไมก็จะมีคำถามเหมือนกันทำไมแต่เป็นผู้ประสบภัยจากรถเหมือนกันเนี่ยทำไมไม่คุ้มครองถึง 80,000 บาททำไมไม่คุ้มครองถึง 500,000 บาทล่ะนะครับอันนี้อย่างที่ผมเรียนครับกฎหมายเนี่ยเขาควบคุมเพื่อให้ผู้ขับขี่เนี่ยใช้รถด้วยความระมัดระวังก็เลยจำกัดสิทธิผู้ขับขี่เอาไว้เพียงค่าเสียหายเราเรียกว่าค่าเสียหายถ้ากรณีบาดเจ็บไม่เกิน
ค่ะ
30,000 หรือเสียชีวิตหรือเรียกว่า
ค่ะ
35,000 เนี่ยเราเรียกว่าเป็นค่าเสียหายเบื้องต้นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
และแบบนี้
ก็เลยผู้ขี่จะได้แตกต่าง
ถ้าเกิดกรณีถ้าเกิดว่าประสบภัยจากรถเนี่ยนะคะบางคนเนี่ยนะพอเกิดแล้วตกใจไม่มีสติค่ะมีคำแนะนำไหมคะเมื่อประสบภัยเนี่ยต้องทำยังไงบ้างคะ
ครับสิ่งสำคัญเลยตอนนี้นะครับที่บริษัทกลางเราเองเนี่ยคำนึงถึงเรื่องนี้ประเด็นนี้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เพื่อให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของพรบฉบับนี้ในการคุ้มครองดูแลเยียวยาผู้ประสบภัยจากรถนะให้รับการดูแลอย่างรวดเร็วเราได้มีการประสานกับทางมูลที่กู้ชีพกู้ภัยนะครับที่จะเป็นเครือข่ายแจ้งเหตุผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ร่วมมือกับโรงพยาบาลทั้งรัฐและเอกชนทั่วประเทศเลยครับประมาณ 2,500 กว่าแห่งทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเราเมื่อประสบภัยจากรถแล้วนะครับเมื่อมีทางหน่วยงานมูลที่กู้ชีพกู้ภัยเนี่ยไปให้การเยียวยาไปช่วยเหลือในจุดเกิดเหตุรับแจ้งเข้ามาแล้วไปช่วยที่เกิดเหตุเนี่ยผู้ประสบภัยคนนั้นอาจจะไม่ได้สติเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ตามเนี่ย ทางมูลนิธิกู้ชีพกู้ภัยเหล่านี้ก็จะมีการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้น แล้วก็ส่งข้อมูล มาที่ เข้าสู่ระบบนะครับ
ค่ะ
จากนั้นเนี่ยก็มีการนำส่งตัวผู้ประสบภัยเนี่ยครับไปยังที่โรงพยาบาลใกล้เคียงที่สุดนะครับสิ่งที่เราได้แนะนำให้กับทางมูลนิธิกู้ชีพกู้ภัยนะครับเครือข่ายที่รับแจ้งหรือว่าถ้ากรณีเป็นไม่ได้มีการแจ้งเหตุไปที่กู้ชีพกู้ภัยนะครับเป็นญาติหรือคนที่ไปรถด้วยกันเองนะสิ่งที่ต้องทำก็คือจดรายละเอียดรถคันที่เกิดเหตุหมายเลขทะเบียนรถ นะครับ ชื่อผู้ประสบภัยนะถ้ารู้นะครับอันนี้ก็คือจดรายละเอียดว่ารถเกิดเหตุที่ไหนอย่างไรนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อไปถึงโรงพยาบาลนะครับก็แค่ให้รายละเอียดกับโรงพยาบาลนะครับว่า
ค่ะ
รถผู้ประสบภัยคนที่นำส่งเนี่ยประสบภัยจากรถหมายเลขทะเบียนอะไรนะครับซึ่งเมื่อโรงพยาบาลเขาได้รับเนี่ยครับเขาจะไปเช็คในระบบเลยครับนะเชื่อมต่อข้อมูลมาที่ส่วนกลางเลยแล้วระบบเนี่ยจะยืนยันเลยว่ารถคันนี้มีประกันพรบนะให้
ค่ะ
ค่ะ
สิทธิ์ต้องสิทธิ์การคุ้มครองให้เลยครับเพราะฉะนั้นตัวผู้ประสบภัยเองก็ไม่ต้องไปสำรองจ่ายนะเพราะว่าโรงพยาบาลก็จะรักษาพยาบาลให้เต็มที่แล้วก็โรงพยาบาลก็จะมีการวางบิลเรียกเก็บเอาจากบริษัทประกันภัยโดยตรง
ค่ะ
อันนี้ก็จะทำให้ผู้ประสบภัยได้รับการดูแลนะครับตามพรบฉบับนี้เลยแต่ถ้าหากว่าผู้ประสบภัยเองนะครับผู้ประสบภัยเองเนี่ยนะครับภายหลังนะครับ
ค่ะ
เบื้องต้นไม่มีข้อมูลเนี่ยครับก็อาจจะเป็นภาระที่ต้องสำรองจ่ายนะครับนะ
ค่ะ
อืม
สำรองจ่ายไปก่อนก็เก็บไปเสร็จเอาไว้
ค่ะ
นะครับภายหลังตรวจสอบแล้วรถเรามีประกันแน่นอนและมีหลักฐานแน่นอนแล้วก็เอาใบเสร็จนะครับไปยื่นขอรับจากบริษัทประกันภัยเช่นเดียวได้เช่นเดียวกันการจ่ายก็จะจ่ายภายใน7วันเช่นเดียวกันครับ
ค่ะแสดงว่าสิ่งที่จำเป็นเลยถ้าทำได้ก็คือจำทะเบียนรถให้ได้ รถที่เกิดอุบัติเหตุถูกต้องไหมคะจะได้แจ้งได้ถูกเพราะว่าถ้าเกิดเผื่อเช็คเข้าไปในระบบแล้วเนี่ยจะได้รู้ว่ามีการคุ้มครองมีการทำพรบอย่างถูกต้องไหมแบบนี้หรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับอันนี้เป็นข้อแนะนำที่ดีเลยครับว่าทุกครั้งที่จะมีการเดินทางเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราจะเดินทางอย่างเช่นช่วงวันหยุด6วันต่อเนื่องของเราเนี่ยนะครับที่ผ่านมาก็พยายามประชาสัมพันธ์นะครับตรวจสอบก่อนรถของเราเนี่ยมีประกันไหมนะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ถ้ามีก็จดไว้หน่อยครับรถหมายเลขทะเบียนอะไรนะครับหมายเลขทะเบียนอะไรเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนไปตั้งแต่ตอนต้นนะฮะถ้าเราจำหมายเลขทะเบียนได้ไปแจ้งให้กับโรงพยาบาลเนี่ย
ค่ะ
ไปที่โรงพยาบาลไหนก็แล้วแต่นะครับโรงพยาบาลจะเชื่อมต่อข้อมูลมาที่ส่วนกลางของบริษัทกลางเพื่อตรวจเช็คสิทธิ์ให้ นะครับก็หรือไม่ก็อาจจะตอนนี้เรามีกล้องโทรศัพท์มือถือใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ถ่ายรูปเลยก็ได้นะครับจะได้ไม่ลืม <laughs> อะไรเงี้ยก็
ค่ะ ค่ะ
ส่งให้โรงพยาบาลก็สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อได้ทราบแล้วนะคะว่าสิทธิความคุ้มครองเป็นยังไงบ้างข้อแนะนำว่าเมื่อประสบภัยต้องทำยังไงบ้างทีนี้อยากทราบแล้วค่ะว่าผลเสียถ้าเกิดเรา
ค่ะ
ไม่ได้ทำประกันภัยพรบหรือว่าหากรถไม่มีประกันภัยพรบเนี่ยเราจะได้รับผลเสียอะไรบ้างคะถ้าเกิดว่าเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ย
ครับผลเสียที่เห็นชัดเจนเลยคือถ้ารถเราไม่มีประกันภัยนะครับไม่มีพรบเนี่ยนะครับเราจะต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นเองทุก
ค่ะ
บาทเลย
ค่ะ
อืม
นะทุกความเสียหายที่เกิดขึ้นเลยนั่นก็คือตัวอย่างที่ผมเรียนว่าพรบเนี่ยมันมีเจตนาที่จะให้มีหลักประกันเพื่อการคุ้มครองการเยียวยาต่อผู้ได้รับความเสียหายเสียต่อร่างกายหรือเสียชีวิตนะครับเพราะถ้าเกิดรถเราไม่มีประกันภัยนะฮะให้จำนวนเงินที่จะบอกที่ผมไม่ได้อธิบายไปเบื้องต้นจะคุ้มครอง
ค่ะ
80,000 200,000 250,000 500,000เนี่ยครับอันนี้จะไม่ได้รับการคุ้มครองเลย
ค่ะ
ผู้ขับขี่เองนั่นแหละครับจะต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นเองทุกบาทตั้งแต่บาทแรกจนบาทสุดท้ายเลยอันนี้คือข้อเสียว่าจะต้องรับผิดชอบเองรวมทั้งตัวท่านเองด้วยนะต้อง
อืม
ค่ะ
รับผิดชอบตัวเองด้วยรับผิดชอบทั้งบุคคลที่เราไปกระทำให้เขาเกิดความเสียหายด้วย
ค่ะ
อันนี้เป็นผลเสียโดยตรง แล้วก็มันจะไม่แค่นั้นนะครับเราก็สามารถที่จะเรียกร้อง กว่าจะรับการชดใช้เนี่ยมันอาจจะทำให้ผู้ประสบภัยเนี่ยรับการชดใช้ที่มันล่าช้าออกไป
ค่ะ
นะครับอันนี้จะเป็นผลเสียทั้งตัวเจ้าของรถหรือผู้กระทำเหตุที่มันเกิดขึ้นรวมทั้งผลเสียไปส่งผลถึงภาระผู้เสียหายเนี่ยกว่าจะได้รับการชดใช้จากรถไม่มีประกันภัยอาจจะต้องไปใช้สิทธิ์ทางศาลหรืออาจต้องรอผลในการเจรจานะครับอันนี้จะทำให้ผลเสียทั้งสองด้านเลย
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเพียงแค่ตรวจสอบสักนิดนึงรถมีประกันภัยนะครับเมื่อเกิดเหตุแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะประกันภัยไว้กับบริษัทไหนก็ตามนะครับตัวพรบมันเป็นกฎหมายเพราะฉะนั้นทุกบริษัทจะให้การคุ้มครองในรูปแบบเดียวกัน นะครับก็
ค่ะ
ให้ตรวจสอบว่ารถเรามีประกันภัยเนี่ยอันนี้ให้มั่นใจเลยว่ามีคนมารับผิดชอบแทนเราแน่นอนนะครับ
ค่ะกรณีถ้าเกิดว่าพรบขาดสมมุติลืมต่อเดือน2เดือนนี้มีค่าปรับไหมคะ
ค่ะ
อ๋อในส่วนของพรบไม่มีค่าปรับนะครับเพียงแต่ว่าไอ้ช่วงขาดเนี่ยครับ มันเป็นเรื่องแปลกแต่จริงนะ
ค่ะ
ไอ้ก็คือว่าเวลาไอ้รถเรามีประกันภัยอยู่เนี่ยอยู่ในอายุเนี่ยมันไม่
จริง
ค่ะ
มักไม่เกิดเหตุ
เกิดเหตุ
ไม่เป็นอะไรเลย
ถูกต้องนะพอหมดวันไหนมันมักจะเกิดเหตุทันทีนะ
ค่ะ
อา
ครับเพราะฉะนั้น ต่อล่วงหน้าดีกว่านะครับเราจะเดินทางวันไหนเนี่ยไปแจ้งต่อล่วงหน้าได้เลย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ ต่ออายุล่วงหน้าเลยอายุของกรมธรรม์ประกันภัยรถเนี่ยนะคุ้มครองตั้งแต่1ปีขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้เนี่ยก็ขยายแล้วนะครับถ้าเราจะต่อการประกันภัยอายุระยะยาวก็ได้การลืมเนี่ยนะครับ3ปี4ปี5ปีก็ได้ครับเราจะได้ไม่ลืมแล้วก็มีหลักประกันคุ้มครองเราตลอดแน่นอน5ปีถ้าเราทำประกันภัยต่ออายุ5ปีเนี่ยนะมันให้มั่นใจว่าจะมีหลักประกันที่จะคุ้มครองนะฮะจะชดใช้ค่าเสียหายให้มันกับผู้ประสบภัยเนี่ยนะครับตามพรบฉบับนี้อย่างสมบูรณ์ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะทราบว่าทางบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถเนี่ยนะคะมีการรณรงค์ในเรื่องของการขับขี่ปลอดภัยมีสติมีวินัยมีน้ำใจด้วยเนี่ยการรณรงค์นี้นี่เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้เป็นเรื่องที่เราไม่ค่อย พึงพอใจเท่าไหร่นะครับคือเราขับเคลื่อนเรื่องรณรงค์เรื่องลดอุบัติเหตุทางถนนเนี่ยมาตลอดเลยนะครับตั้ง
ค่ะ
20 ปีแล้ว 10-20 ปีแล้วนะครับก็คือยัง มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนสูงอยู่
ค่ะ
อืม
นะครับเหตุผลที่เราต้องการรณรงค์เพราะว่าอัตราเบี้ยประกันภัยตามพรบเนี่ยนะครับมันเป็นถูกจำกัดโดยหน่วยงานของรัฐในการควบคุมดูแลเพราะฉะนั้นเจตนารมณ์ฉบับนี้ให้มีหลักประกันเราจะมารอว่ารอให้ผู้ประสบภัยได้รับบาดเจ็บแก่ร่างกายเสียชีวิตก่อนแล้วเรามาเยียวยาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็เสียชื่อกฎหมายฉบับนี้นะฮะเพราะกฎหมายฉบับนี้เนี่ยจัดตั้งบริษัทกลางเพื่อให้มาคุ้มครองดูแลผู้ประสบภัยจากรถเราก็
ค่ะ
ค่ะ
เลยทำ อีกเรื่องหนึ่งคือทำควบคู่กันไปว่าเราจะควบลด อุบัติเหตุทางถนนให้มาลดลงถ้าเราสามารถลด
ค่ะ
ความสูญเสียลงนะครับประโยชน์จะตกกลับไปที่ประชาชนที่เป็นเจ้าของรถที่เขาจะต้องจ่ายค่าเบี้ยประกันภัยถูกไหมฮะถ้าเกิดว่า
ค่ะ
อุบัติเหตุลดลงการจ่ายลดลงนะประกันภัยก็ต้องลดค่าเบี้ยประกันภัย นะถ้าไม่ลดค่าเบี้ยมันก็เป็นประโยชน์เจ้าของรถก็จ่ายเบี้ยประกันภัยน้อยลง
อืมใช่ ค่
ค่ะ
หรือ
ะ
ถ้าไม่ลดประกันไม่ได้ลดค่าเบี้ยประกันภัยเขาก็จะไปเพิ่มความคุ้มครองให้ นะตัวอย่างเช่นแต่เดิมในตัวพรบฉบับนี้ออกมาเนี่ยคุ้มครองกรณีบาดเจ็บ กรณีเสียชีวิตเนี่ยสูงสุดเนี่ยคือ 50,000 บาทนะฮะ
ค่ะ
มีการปรับปรุงมาเรื่อยๆเรื่อยๆมาจนถึงปัจจุบันในปี6ตั้งถึงปี63เป็นต้นมาเนี่ยนะคุ้มครองถึง 500,000 แล้ว
อืม
เห็นไหมฮะก็คือประโยชน์เนี่ยมันจะตกไปกับผู้เสียหายหรือกับเจ้าของรถที่เป็นผู้ต้องจ่ายค่าเบี้ยประกันภัย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยรณรงค์ลดนะแล้วก็ชูสโลแกน3เรื่องนะครับอุบัติเหตุนี่มันสามารถป้องกันได้
ค่ะ
นะฮะ ก็คือเพียงแค่เรามีสติ นะครับมีสติในการใช้รถนะครับ
ค่ะ
มีวินัยก็คือเคารพกฎจราจรปฏิบัติตามกฎจราจรโดยเคร่งครัดเนี่ยกฎจราจรคือกฎแห่งความปลอดภัยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิด แล้วก็มีน้ำใจในการใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะครับตรงนี้จะทำให้อุบัติเหตุทางถนนของประเทศไทยเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะลดจำนวนลงได้ปัญหาของเราคือเรื่องวินัยจราจรครับ นะเราบอกว่าเรารณรงค์ลดอุบัติเหตุเนี่ยเป็นปัจจัยที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุเนี่ยมีอยู่4ปัจจัยเนี่ยคือรถตัวรถสภาพรถนะครับถนนสภาพดินฟ้าอากาศนะครับประการที่สำคัญคือเรื่องคนเนี่ย
ค่ะ
สำคัญที่สุดนะครับ60 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับปัญหาเกิดจากปัจจัยเสี่ยงที่เกิดจากคนนะคนที่ขาดสติไม่มีวินัยไม่มีน้ำใจเนี่ยนะครับมันก่อให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นว่าแก้ยากจังเลยนะกับ
ค่ะ
ค่ะ
การ พฤติกรรมของคนนะครับทางกายภาพเนี่ยเรายังพอแก้ได้นะครับนะตัวรถถนนนะครับอันนี้เราพอสามารถที่จะแก้ได้นะแต่เรื่องคนเนี่ยอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญเลยที่เรายังคงต้องขับเคลื่อนต่อไป อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับเราก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะมีการรณรงค์นะครับเพราะสิ่งนี้มันเป็นประโยชน์ให้กับประชาชนทั้งตัวผู้เจ้าของรถแล้วก็ทางประชาชนทั่วไปที่ใช้ถนนร่วมกับเรานะครับก็ยังคงต้องมุ่งมั่นรณรงค์ลดอุบัติเหตุ
ค่ะ
ทางถนนนะครับอย่างต่อเนื่องต่อไปครับ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะคุณประสิทธิ์คำเกิดค่ะรองกรรมการผู้จัดการบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัดด้วยนะคะที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ